จ่าเกทำอะไรครับ
ฉันกำลังนึกถึงภาพ flashback เรื่องโจรปล้นร้านนี้เมื่อคืนนี้ อย่างนั้นสินะเข้าใจละ
เขาคุยกับแม่ซื้อเปล่าวะ
เมื่อคืนนี้ มีผู้ชายเข้ามาในร้านนี้ ผิวขาว ตัวสูง ใหญ่ แล้วเดินออกมาพร้อมกับกระเป๋าเงินสินะ
จ่ารู้ได้ไงครับเนี่ยในกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นแบบเดียวที่จ่าพูดเลยนะครับ
นี่มันลูก ซอง1 ซองซองซอง4นี่หว่า ซื้อจากร้านแปะซาแถวแปะกวยหลังห้างแปะกง ไอ้นี่มันมือปืนมีนายนี่หว่า
จ่า ขอโทษทีครับ อันนี้คือฝายาดมผมเองครับผมเพิ่งซื้อมาจากเซเว่น
ไปเรียกเจ้าของร้านมา ครับ แกใช่ไหมคือเจ้าของร้าน
ครับ ผมเป็นเจ้าของร้านครับ
พูดมาสิ ว่าวันนั้นน่ะแกทำอะไร
คือ
พูดมาสิพูดออกมา
ผมท้องเสียอยู่หลังร้านครับ
แกเป็นคนร้าย
ฮะผมเปล่านะครับ
แกหลอกตำรวจน้ำดีที่ทำงานสืบสวนมา50 ปีอย่างฉันไม่ได้หรอก หรือว่าแกจะหลอก จับ แกหลอกผิดคนแล้ว แก คือคนร้าย
ผมไม่ใช่คนร้ายนะครับ
ไม่จริงสภาพมา
พอได้แล้วครับจ่า ในคืนนั้นเนี่ยมีพนักงานคนหนึ่งอยู่ในร้านกับเจ้าของร้านครับ
แกยังไม่รอดจากผู้ต้องสงสัย ไปเรียกมันมา ส่วนแก ออกไปได้แล้ว คืนนั้นแกอยู่ไหน จ๊ะคนสวย
คืนนั้นเหรอคะ อืม หนูจัดของอยู่ในร้านค่ะ
แล้วหนูเห็นอะไรไหมจ๊ะ
อืม ไม่เห็นเลยค่ะ แล้วหนูก็ดันใส่หูฟังด้วย ก็เลยไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะ
หนูไม่ต้องกลัวนะ จ่าเชื่อหนู หนูไม่ใช่คนร้ายแน่นอน
ไอ้โง่เอ้ย
จ่าครับจ่า
มีอะไรหมวดบาส
พนักงานคนนี้คือคนร้ายครับ
แล้วแกอย่ามาพูดมั่วๆนะถ้าแกยังไม่มีหลักฐาน
ในคืนนั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดจับได้ว่าโจรใช้กระเป๋าใบนี้ในวันที่ปล้นครับ และผมก็เจอกระเป๋าใบนี้เนี่ย ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ของเธอคนนี้ครับ
แล้วแกแน่ใจได้ยังไง
ก็ทุกข้อสงสัยเนี่ยโยงมาที่ผู้หญิงคนนี้หมดเลย เจ้าของร้านให้การว่า พนักงานสาวคนนี้เนี่ยมาทำงานเป็นวันแรก และในวันนั้นเอง วันที่โจรบุกเข้าร้านครับ
เอาตัวมันไปสืบสวนต่อ
มึงไม่น่ารีบมาเลย กูกำลังอุตส่าห์หลอยแก่นี่เกือบได้อยู่แล้ว
เก่งมากหมวดบาส
ครับ เชิญครับ